เคียง
กันที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เป็นรายงานพิเศษที่จะพาไปดูยุทธวิธีต่อต้านการซุ่มโจมตีค่ะ ซึ่งก็เป็นแผนปฏิบัติการตามหลักสากล ที่ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะคะ ติดตามรายงานจากคุณมาริแซ่ฉินค่ะ
เพราะเป็นกำลังหลักเกาะติดพื้นที่ตามติดกลุ่มผู้เห็นต่างอย่างใกล้ชิด ทหารพรานหรือนักรบชุดดำจึงมักตกเป็นเป้าหมายของการซุ่มโจมตีอันดับต้นๆ สิบปีจากเหตุความรุนแรงนักรบชุดดำเหล่านี้ต้องสละชีพเพื่อพิทักษ์ผืนแผ่นดินไทยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาย และอีกไม่น้อยตกอยู่ในภาวะทุพพลภาพ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ยอมรับว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการสูญเสียมาก เป็นเพราะที่ผ่านมาเหล่านักรบชุดดำยังขาดยุทธวิธีในการป้องกันตนเอง เมื่อถูกซุ่มโจมตีระยะเผาขน
เมื่อในอดีตเนี่ยก็ถือว่ามีความสูญเสียพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าการ เพิ่มกำลังหรือการผลิตกำลังแล้วก็การฝึกเราเร่งในการ ในการนำมาใช้งาน แต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อทุกอย่างลงตัวและประกอบกับเรานำงานการเมืองนำการทหารเข้ามาประกอบนะครับ การเพิ่มทักษะของการป้องกันตัว นะครับ ให้กับทางกำลังพลเนี่ยก็ลดการสูญเสียลงไปมากพอสมควรครับ
แต่หลังเข้ารับการฝึกยุทธวิธีต่อต้านการซุ่มโจมตีแบบจรยุทธ์อย่างมีแบบแผนตามหลักสากล ความสูญเสียก็เริ่มลดลง และยังสามารถเกลี้ยกล่อมผู้หลงผิด เข้าสู่กระบวนการพัฒนาชาติได้มากขึ้น รูปแบบการฝึกยุทธวิธีต่อต้านการซุ่มโจมตี เป็นการฝึกให้เจ้าหน้าที่รับมืออย่างเป็นระบบ และตอบโต้ตามหลักสากล จากเบาไปหาหนัก โดยวางกำลังตอบโต้ตามลักษณะของเหตุการณ์ เช่น รูปตัว Z T V สามเหลี่ยมหรือกล่อง ไล่จากรอบนอกจนถึงตัวผู้หลงผิด และเข้าสู่กระบวนการเจรจา โดยนำผู้นำศาสนาหรือญาติมาร่วมในกระบวนการเพื่อความโปร่งใส หากต้องใช้กำลังเมื่อการเจรจาล้มเหลว
ครับทำจากเบาไปหาหนักนะครับ ก็คือเริ่มจากการ ปิดล้อมพื้นที่นะครับ แล้วก็เชิญท่านผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่น รวมทั้งญาตินะครับ มาเกลี้ยกล่อมนะครับ ก่อนที่เราจะใช้มาตรการขั้นสุดท้าย ถ้าหากกรณียังมีการ ต่อสู้หรือมีการปะทะ
ขณะเดียวกันก็ปรับแผนให้ทหารพรานหญิงเข้าหามวลชนให้มากขึ้น ทหารพรานหญิงยาตาวีมีนสิริเวชหนึ่งในดอกไม้เหล็กผสานรอยล้าวปลายด้ามขวาน ที่อาสาเข้ามาทำงานเมื่อห้าปีที่แล้วยอมรับว่า แรกๆฝึกหนักจนร่างกายรับแทบไม่ไหว แต่เพราะใจรักจึงทำงานนี้อย่างเป็นสุข แม้ทางบ้านจะห่วงไม่น้อย เธอยังบอกด้วยว่าความนุ่มนวลในการเข้าหามวลชน ช่วยลดความเกลียดชังของคนในพื้นที่ได้มาก
ผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนแล้วก็อ่อนโยนกว่าใน ประชาชนที่เป็นเด็กและสตรีย่อมต้องการจุดนี้เป็นสำคัญค่ะแล้วก็ความอ่อนหวานของการเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะที่ทำให้เราสามารถปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สำเร็จในหลายๆภารกิจแล้วค่ะ
เป็นแผนจรยุทธ์ลดความสูญเสียผสานบาดแผลในพื้นที่ปลายด้ามขวาน ที่กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนใต้ ยึดเป็นแผนแม่บทจนกว่าจะพบแสงสว่าง